เรือโทสมนึกเสียงก้องโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดได้กล่าวถึงความคืบหน้าของการตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงกรณีนายธนพลจูทะเตมีอัยการพิเศษฝ่ายคดียาเสพติดหนึ่งที่ต้องสงสัยว่าเป็นบุคคลในคลิปว่ามีลักษณะเมาและข่มขู่ตำรวจสายตรวจบางแสนว่าร้อยตำรวจตรีพงษ์นิวัฒน์ยุทธพันธ์บริพารอัยการสูงสุดได้เซ็นคำสั่งตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้ตั้งแต่เมื่อวันที่ 11 กรกฎาคมโดยมีนายประยุทธ์ ป.สัตยารักษ์รองอธิบดีอัยการสำนักงานคดีค้ามนุษย์เป็นประธานกรรมการสอบร่วมกับอัยการอีก2คนซึ่งการตั้งคณะกรรมการสอบจะมาจากคณะกรรมการอัยการกอ.เห็นว่าใครเหมาะสมเสนอชื่อขึ้นไปให้อัยการสูงสุดลงนามตั้งคณะกรรมการขึ้นมาซึ่งโดยหลักแล้วอัยการจะเลือกอัยการที่มีความอาวุโสกว่าคนที่ถูกสอบ นอกจากนี้ยังมีคำสั่งจากอัยการสูงสุดให้นายธนพลไปปฏิบัติราชการที่สำนักงานอัยการสูงสุดเพื่อปฏิบัติภารกิจที่ได้รับมอบหมายหน้าที่จากอัยการสูงสุดโดยให้คำสั่งดังกล่าวเริ่มมีผลตั้งแต่วันที่ 17 กรกฎาคมเพื่อให้นายธนพลได้มีเวลาจัดการมอบหมายงานในฐานะอัยการพิเศษฝ่ายคดียาเสพติดหนึ่งให้ผู้ที่มาดูแลแทนโดยคำสั่งย้ายนายธนพลให้มาปฏิบัติหน้าที่ที่สำนักงานอัยการสูงสุดเพื่อความสบายใจของประชาชนต่อการปฏิบัติหน้าที่ของพนักงานอัยการที่เมื่อเกิดเหตุก็จะมีการถามกันว่าเหตุใดยังให้นายธนพลปฏิบัติหน้าที่อยู่ต่อไปซึ่งทางสำนักงานอัยการสูงสุดได้ตระหนักในเรื่องนี้ดีจึงให้มาปฏิบัติราชการที่สำนักงานอัยการสูงสุดแต่ตำแหน่งของนายธนพลขณะนี้ยังถือว่าอยู่ที่เดิมเพียงแต่ตัวมาปฏิบัติหน้าที่ที่อื่น มีรายงานว่าเมื่อตรวจสอบไปที่สำนักงานอัยการคดียาเสพติดพบว่านายธนพลได้ยื่นใบลาพักผ่อนตั้งแต่วันที่ 11 กรกฎาคมโดยมีการลาทั้งหมด 4 วันตั้งแต่ 11 กรกฎาคมถึง 14 กรกฎาคมและมีกำหนดจะเดินทางมาทำงานที่สำนักงานคดียาเสพติดอีกครั้งในวันที่ 17 กรกฎาคมและจนถึงขณะนี้ยังไม่สามารถติดต่อนายธนพลได้
ครับ